ไม่อาจกำหนดชีวิตที่ผ่านมาได้
มองกล้องอยู่ด้วยนะ
แต่ผมจะขอเลือกทางเดินต่อไปของผมเอง
เพจเรานะอันเนี้ย
ถึงแม้ว่ามันจะทำให้ผมเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม
อ๋อเพลงตัดใจของวีนัสใช่ไหมคะ
ไม่อยากจะตัดใจตัวเอง
น้ำมันขาดใจ
อะไร เพราะเธอ ของฉัน รักเธอจนหมดหัวใจ
ตอนนี้เด่นชอบเพลงนี้มากนะคะ
ทำไมเบาจังอ่ะ
อีกตั้งไกล ได้อยู่ได้อยู่ อ้าว อย่าเล
ไม่ได้
ย อย่าอยู่กับรัก ที่เป็นเพียงนิยายสุดท้ายต้องจากกัน ยังรักกัน
ไปอ่ะยัง
อ้าว จะไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอต้องทนเพราะฉัน
เข้าไป
รู้ว่ายังรักกัน ฉันก็ยังรักเธอ
ลองต่อลองต่อ
แค่หัวใจ ร้องไม่เป็นฟังเป็นอย่างเดียวเพลงนี้จำเนื้อไม่ค่อยได้
มีคนขอเพลงวายร้ายมาด้วยค่ะเด่น
Yeah อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนใช่
วายร้าย
ใช่ใช่
ใช่
ทำไมต้องใส่สร้อยอ่ะ
ไม่รู้เด่นสอน
ทำไมต้องฟัง
นี่ทักทายทักทายนี่ด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่อายทักทายผมเปลี่ยนเพลงก่อน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเด่นคุณนะคะ ก็ใครอยากดูเรื่องคลิปตลกๆของเด่นคุณก็เข้าไปดูได้ในแบบแฟนเพจของพี่ไอนะคะ
แล้ว ขายของตัวเองอีกแล้ว
แฟนเพจอะไรครับน้องอาย
กมลกมลเนตรนะคะ ไม่ค่อยได้เล่นค่ะ เอาไว้ทำทำเรื่องตลกตลกอย่างเดียวเลย
ไม่ค่อยได้เล่นนะฟังไว้ไม่ค่อยได้เล่นอย่าตาม <laughs> เย้ เพลงนี้เลย <coughs> Yeah เอ
อ๋อ
โอ้ โอ้อยากจะรู้เธอเป็นอย่างไรตั้งแต่วันนั้นที่เลิกกันไป
อ่า
โลกใบเก่าๆที่ฉันยังอยู่และวนอยู่ที่เดิม
โลกใบเก่า
เธอเป็นอย่างไร
ดีนะเขาเขาแฟนคลับของให้พี่เป็นแอดมินด้วยนะพี่ก็เลยรายได้ไง
เรื่องที่เคยคุยกับเพลงที่เคยฟัง
ๆคืออะไรเหรอ
ยัง
เขาดึงพี่ไปเป็นแอดมินแฟนเพจแฟนเพจ
จำ ได้ฉันไหมฉันต้องดูรูปของสองเราย้อนไปและย้อนมานึกถึงสายตาที่มองคอยไปและให้เธอมองคอยมานึกถึงกับแก้มเฮ้ยเธอขับมาแต่ซึ่งในใจก็รู้ดีว่าซื้อของไปไม่ย้อนมาแต่ว่าให้เธอเป็นคนตัดสินใจเลย
โย โอ
ฉันจะเป็นคนตัดสินไป ถ้าเธอมองฉันมันเป็นแค่ดินแค่หินไงและเธอแค่มาเพื่อผ่าน และผิงไฟซึ่งฉันก็รู้ตัวเองว่าฉันเป็นคนผิดนึกถึงเรื่องที่เคยคุยว่าเธอและฉันเป็นคนถีบใครก่อนก่อนที่ฉันจะกลายเป็นคนที่โดนถีบออกก่อนที่ฉันจะจะมีสายตาที่โดนขีดอ้ออยากจะรู้จะเป็นอย่างไรตั้งแต่วันโน้นที่เลิกกันไป yeah โลกใบเก่าๆที่ฉันยังอยู่และวนอยู่ที่เดิม เธอเป็นอย่างไร เรื่องที่เคยคุยกับเพลงที่เคยฟังยังจำได้ฉันไหมตอนแรกก็อยากจะรู้ไอ้เรื่องที่เธอมาจากไปแน่มันเป็นเพราะใจเธอหรือว่ามันเป็นมาจากใครแน่แต่ไม่สำคัญคือตอนนี้เธอเป็นอย่างไรเธอจะสบายดีหรือว่าเธอจะเจ็บเหมือนอย่างใครฉันยอมรับและเข้าใจกับการมีอยู่ของที่ว่างกับการไม่มีเธอที่คอยมายืนอยู่ที่ข้างแอบอาจไม่ชินกับการไม่มีเธอที่บ้านฉันอยู่บนโลกเก่าๆแต่เธอมีที่วิ่งและที่กว้างฉันนั่งเปิดเพลง เพลงที่เธอได้เปิดฟัง
โอ้โห
เธออาจไม่เป็นเหมือนกันแต่ฉันยังยิ้มกับมันแค่บางอารมณ์ที่ฉันคิดถึงเธอ เธอคงไม่รู้หรอก
ไม่รู้หรอก
และเธอคงไม่เข้าใจกับการที่ฉันเป็นแค่บางอาการที่ฉันไม่เข้าออก เชี่ยเชี่ย ปะดาดาปะปะดาปะปะดา
เอ้ยเฮ้ มีคนบอกว่าดูดีกว่าตอนตอบคำถาม
<laughs>
อ้ออยากจะรู้จะเป็นอย่างไรตั้งแต่วัน
ตอบคำถามไม่รู้เรื่องไง
พูดอะไรของมัน
นั้นที่เลิกกันไป
ทุกคนบอกง่วงหรือเปล่าคะ
โลกใบเก่าๆที่ฉัน
โลกใบเก่า
จะให้เป็นนักร้องแล้วแหละไม่ให้เป็นนัก
ยังอยู่และวน
ๆเออ
แสดงละ
อยู่ที่เดิม
ดีร้องดีมีเสน่ห์มากเลยเวลาร้องเพลงอ่ะพี่ก็ชอบมากเลย
อืมอืม เวลาพูดในละครล่ะ
แต่มันไส้แห้งไง เรื่องที่เคยคุยกับเพลงที่เคยฟัง เอาเพลงอะไร เฮ้ยจะเต้นเดี๋ยวตามมาจีบถึงบ้านเนี่ย
เอาเพลงอะไร
ทำมาจิตถึงมาก
ก็ บอกมานะคะ
ลองไม่ได้ก็ไม่ลองฮะ
ร้องเพลงหล่อเลยเป็นไหมคะ
ไม่เป็นครับ
แล้วร้องเพลงอะไรเป็นอีกไหมคะ
ถ้าเพลงแบบ อย่างนี้มันต้องเพลงนี้เลย
ต้องไม่ต้องเอาเพลงที่พี่ร้องได้ด้วยเพราะว่าพี่ไม่เข้าใจหนูแล้วพี่ว่าคน
เอาเพลงใต้ดินได้ไหมครับ
เพลงคนอื่นเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องอะค่ะเด่น
วันนี้เดี๋ยวลิค่าลิขสิทธิ์มาที่บ้าน
เออมีไหมจะโดนไหมไม่เกี่ยวเนอะเพราะเราไม่ได้ร้องอีเวนต์เนาะ
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มีโดน ไม่เกี่ยว
มาในคืนที่ไร้ดาว จะรอแรปจะส่องแสงสุขสกาวเชื่อไหมถ้าผมแรปแล้วพี่ปิดเพลงเลย
ทำไม
เออฉันรวบรวมความมืดมิดแม้ว่าไม่มีสิทธิ์จะสะเอะไปรักเธอ
เพลงมันไม่ดีหรอ
จะส่องแสงสุขสกาวเปรียบดังดาวไปที่ตรงนั้น
มีคนบอกว่าแนวเดียวกันเลยเด่นชอบมากเลยเนี่ย
อืม
แนวเดียวกับเด่นเลยอะ
อันนี้ไม่เป็นภาษาอังกฤษ
เฮ้ยเด่นเด่นเอาขวดน้ำลง
อ่าไหนฟังน้
ยัง ให้มันไทยก่อน I just want you to know you my superstar สูงเหลือเกิน but I know who you are เวลาเธอเดินและผมไม่เคยละสายตาเมากันชะ
ำอ่า
everyday อยู่เป็นประจำไม่ว่าจะใช้รวดจะคำว่าอาจจะพูดไม่ค่อยเป็นคำพอดูเป็นลายลุงต้องดูคนที่การกันทำไม่เฉียวมองอยู่เป็นแบบบามาความคิดมุสวยงามกูสิที่เป็นลายคุ้ม
เออ อ่า
แค่แงนมองเธอคงไม่อาจเอื้อมจะร้องเพลงให้ฟังและกันถ้าคุณไม่อาจเอื้อม
ทำไมเพจเราไม่ถึงร้อยคนล่ะ ถ้าไม่ถึงร้อยคนนี่จะไปแล้วนะเพจไอเขา
อันนี้หกสิบพี่ไอยังหกสิบสี่คนเลย
พี่ไอหกสิบสี่นะของไอหกสิบสี่นะของเราเพิ่งสิบคน
ไม่เป็นไรหรอกนะ
มีคน follow ตั้งหมื่นคน
ทุกคนก็อยากทุกคนก็อยากมาดูเด่นคุณร้องเพลง
จะส่อง
จะไปแล้วนะถ้า
ให้
แสง
ถ้าคนไม่มาเยอะๆไปแล้วนะ
ถ้า
ช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์เร็ว
ถ้าไม่ดูเนี่ยผมจะเล่นยาโชว์
เด่น
จริง My baby resting in my life พี่ต้องคิวมาว่าฉันคงอยู่แบบนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าจะแดดส่องฟ้า It's time say bye bye ฉันน่าเสียดายผมไม่มี บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยรู้ว่าในนั้นครูมีแต่ชิลกับชิลอาจจะไม่มีมิลลิดอน
ไม่เคยฟังเลย
พี่ฟังประจำ
เลิบิวแต่เป็นคนเดียวที่รักเธอมันจะอิวกับอิวเธอเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่ในทีวีโชว์ส่วนผมนั้นดูกัญชาอยู่ในมิวสิกวิดีโอผลควันแววเวอร์
น้องเปิดให้ฟังบนรถใช่ไหม
อ่ะยังไม่ไม่ไม่ติด ควรเปลี่ยนไหม
ไม่เป็นไรมันไม่ได้เป็นเพลง
มันเป็นเพลงไง
อ่ะ เอาเพลงดีๆดีกว่ามา เมื่อกี้เขาขอเพลงนี้อะไรนะ
ปล่อยร้ายเหรอ
อะไรเพลงเขาก่อนเลยนะเมื่อกี้ ใช่ใช่แล้ว ใช่ใช่
<laughs>
มันมีมันมี
เด่นบอกว่าถ้าคนดูไม่ถึงห้าสิบคน
เฮ้ยเราอ่ะโคตร
จะ
ถ้า
ชอบเพลงหาก
ปิดแล้วนะ
คนดูไม่ถึงห้าสิบคนจะปิดแล้วนะครับ
ค่ำคืนเลยแต่ว่าเด่นต้องร้องไม่เป็นแน่เลยอ่ะ
เอาบอกเลยบอกแฟนคลับ
ตรงนี้มีใคร
ถ้าคนดูไม่ถึงห้าสิบคนจะปิดแล้วนะฮะ
<laughs> เรา เราจะ square เอ้ยเราจะแบบว่า cross กันทำไม ก็คือจะบอกว่าหากค่ำคืนเพราะมากเราอยากฟังเดี๋ยวไว้วันไหนที่เราแบบ
เขาหกสี่เจ็ดสิบแล้ว
เดี๋ยวเราวันที่เราไปอยู่บ้านคนเดียวเดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้ฟัง
น้อยหน้า เฮ้ย แปดสิบแล้ว
สิบสี่คน
เขา
คือวันที่แบบว่าวันที่เด่นแบบไม่อยู่เด่นเคยฟังเพลงหากหากค่ำคืนปะ
ไม่เคย
อายเปิดให้ฟังแล้วนี่ก่อน
หากค่ำคืนอ่ะ
ใช่ไหม
ที่พี่มอสฟังวะ
เปิดในรถไง
ไม่ใช่
ใช่ปะเนี่ยใช่เพลงนี้ปะ
ใช่ที่อายเปิดในรถให้ฟังอ่ะ
แล้วที่หนูแล้วที่หนูงงมากว่าพี่มอสร้อง
ไม่ใช่
อ๋อเธอฟังดิเธอฟังหากค่ำคืนดิพี่มอสยังเคยฟังเลยเราคิดว่า
อะไร แล้วพี่ลองนะ
มันน่ารักเพลงเนี่ยเดอะใจได้เนี่ยเธอเธอฟังเธอแล้วเธอไปฝึกร้องมา
เดินใดๆเนี่ย
อ่ะสักสักเพลงหนึ่งอ่ะสักเพลงหนึ่ง
พี่มอสยังเคยฟังเลยเคยฟังปะ
อ๋อเคยฟังละ
ลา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 
โอ้หน้าตาคมเข้มแบบผม
เฮ้ยมันน่ารัก เด่นเธอก็เลือกเพลงของแบบของเธอแล้วเธอก็ต้องฟังเพลงพี่มาดิเออ
พี่บอกเลยนะวันนั้นพี่เอาผมตรงนี้นะ
ที่หน้าต่าง ถนน อ่ะเปิดหนูเปิดเนื้อร้องเออหนูก็ร้องได้ด้วย หนูหนูเธอไปหน่อยได้ไหมพี่
อยู่ที่ไหน
เพราะว่าพี่เมื่อยเมื่อยมากเลย
อยู่ที่ไหนหัวใจ หัวใจ สองเราอ่า
อยากให้เธอมายืนตรงนี้หากคำคืน
หากค่ำคืนไม่มีพระจันทร์ฉันห่วงห่วงดาวไม่มีเพื่อนคุย
ฉันคงห่วงดาวไม่มี คุย
หากลมฝนก็หนาวมาฉันกลัวว่าฟางเท้าใจ
หากลมฝน กลัวว่า
หากคืนนี้ฉันคิดถึงเธอไม่รู้ฉันต้องทำเช่นไร
ฝากดวงจันทร์
ฝากดวงดาว
ฝากลมหนาว ฝากหมู่ดา
ฝากหมู่ดาว
ว
พาความรักฉันไปบอกเธออ่ะ
เออใส่ใส่
เรื่องของของเรายี่สิบห้าแล้ว
อีกยี่สิบห้า
ยี่สิบแล้วตอนนี้ลดมาแล้ว <laughs> มีใครอยากขอเพลงอะไรให้เด็ดร้องไหมบอกมาเลยพิมพ์มาเลย
ทำแบบน่ารักน่ารักบ้างดิ ทำแบบน่ารักน่ารักดิ
ใครอยากฟังเพลงอะไรพิมพ์มาเลยนะครับ
แล้วแล้วแล้วหน้าพี่อ่ะ สองคนดิ
พี่เปิดในซุกเหรอ
มันซูมได้ด้วยเหรอ
เปิดในซุกเหรอ
ไม่เอาไม่ หากค่ำคืนไม่ได้มีพระจันทร์ฉันคงห่วงดาวไม่มีเพื่อนคุยหากลม
อืม อ่า กมลเนตรสมชื่ออ่าไปดูงามเนตร
มีแต่คนขอไวร้ายอ่ะ
งามเนตรอ่างามเนตรเอา คนหรือเอเลี่ยนเนี่ย
เด่นพี่จะขอฟังพี่จะขอร้องเพลงเด่นไม่เคยตั้งใจให้แบบพี่ร้องเพลงเลยพี่ก็อยากร้องเพลงที่พี่อยากร้องอ่ะ
เออ
เด่น มาเล่นกับกล้องนี้ก็ได้
วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปสู่ถ้ำ
ขี้มู
พี่โม
ก สงสารโทรศัพท์
เด่นคุณ
เปลี่ยนฟิล์มเลยไอ
ฝากดวงจันทร์ ฝากลมหนาว
อย่าเปิดเม
ฝากหมู่ดาว
ง เอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมอย่าเปิดอย่าเปิด อย่าเปิด
ไปบอกเธอ
เปลี่ยนเร็วไปก่อน
เฮ้ยหนูเกลียดเด่นคุณนะคะ
เข้าสู่ โหมดโรคจิต
เด่นคุณทำดีๆ เด่นคุณ ทำดีๆผมอะ แม่แหม่มคะเด่นคุณเอาผมเพิ่ม
สูงขึ้นฮะเนาะ สวย
สงสารคนดูของพี่
ทำผมดีทำผมดี
ขอโทษ นะไม่อยากเด่นคุณเอาไป
มันค้างอ่ะ
ต้องขอโทษนะ
ไม่ค้างหรอกไหนดูดิ
ค้าง พวกสมหายไปไหนเนี่ย
อ้าว
หรือผมไปวางข้างนอกอะตอนที่ไปข้างนอกนี่ไม่ใช่
อ๋อกล้องหน้ามันพังหรือเปล่า
โทรศัพท์ผมอยู่ไหนวะ
เออพี่โทรหาไม่ติดนะ
จริงเหรอ
เออ